เรากำลังจะไปคาเฟ่นะคะ
นี่ไง
นี่ นี่ค่ะ ทางเข้า นี่นะคะ นี่ บรรยากาศทางเข้า
ตอนแรกมันตรงงูนเปล่าวะ
นี่นะคะ ใกล้แล้วนะคะ ตามทาง
ปลาเลย
อืม เข้ามาจะมี ป้ายบอกตลอดทางเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ร่มรื่นดีอ่ะ
ยังไม่ถึงนะ อืม ดู ใช่ปะ
ถึงแล้วนะคะนี่ มาถึงตรงนี้ก็จะมีป้ายว่าถึงแล้ว
อืม
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ
เข้าไปยังไม่ถึงนะ
นี่นะคะ
ยังไม่ถึงนะครับ
ยังไม่ถึงนะคะ แต่ว่า ใกล้แล้วนะคะ
อืม ลุกลังหน่อยนิดนึง
นี่โอ้โห
โอ้โหเยอะเลยเนี่ยดู
โอ้คนเยอะมากเลยค่ะ
อันนี้ช่วงเช้านะนะ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ
ดู
ถึงทางเข้าแล้วนะคะนี่ ดูเหมือนเขายัง จัดแต่งอะไรไม่เสร็จนะ เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูข้างในเลยค่ะ
แต่น่าจะใกล้มาแล้วค่ะ ประมาณเกือบสิบเอ็ดโมงอะค่ะ
แล้วแฟนท่าน นี่ โอ้โหนี่น่ารักจัง ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ข้างในนะคะบรรยากาศ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย มีสระว่ายน้ำด้วยอ่ะ
นี่ป่ะ
เนี่ย
เข้าไปนี่
นี่นะคะมีแต่เอง
นี่หวานหวานหวานน้อยนะ
มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะ นี่นะคะได้มาแล้วนะคะเนี่ย
กินได้นะ
นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
เออ ชาเขียว